วันนี้เราจะมาสร้างโปรแกรมถอดเสียงเป็นข้อความแบบนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ UltimatePython ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมซิปป้าจาก UltimatePython นะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทเรียนเรื่องของ Speech to Text Algorithm ครับ วันนี้เช่นเดียวกันครับ เราจะมาเรียนรู้เทคโนโลยีโดยการลงมือทำโดยอาศัยการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปที่มีอยู่แล้วเนี่ย เขียนสร้างขึ้นมาเพื่อแปลงเสียงที่เราได้ยินเป็นข้อความครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ต้องดูจบคลิปจริงๆครับ เพราะง่ายมากๆ ไม่ถึง 10 บรรทัดก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ครับสำหรับคนที่พร้อมแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดเอกสารที่แนบมากับคลิปนี้ และเริ่มเรียนไปพร้อมกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาติดตั้งเครื่องมือที่ใช้กันก่อนครับ ซึ่งในวันนี้เราจะใช้ library ที่ชื่อว่า Speech Recognition ที่ช่วยแปลงเสียงออกมาเป็นตัวอักษรให้เราอย่างง่ายดายเลยครับ ซึ่งเราจะติดตั้งโดยคำสั่ง pip install นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ speech recognition สังเกตตัวใหญ่ตัวเล็กให้ดีนะครับ แล้วก็รันตัวนี้นะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดตัว library ที่เราต้องการมาไว้บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเลยครับ ถัดไปนะครับเราจะใช้ library ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า PyAudio ครับ PyAudio เนี่ยจะเป็น library ที่รวบรวมคำสั่งในการเข้าถึงตัวไมโครโฟนของเราครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่รับเสียงของเรานะครับ แล้วก็ให้ speech recognition เนี่ยเป็นตัวแปลงออกมาเป็น text อีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเราลองมาลงกันนะครับ เราใช้คำสั่ง pip install นะครับ แล้วก็ PyAudio ตัวเล็กหมดเลยนะครับ แล้วรันคำสั่งนี้นะครับ ซึ่งเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมี error แล้วก็ warning เตือนขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าใครขึ้นแบบผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีลงกันครับ ซึ่งคู่มือของการใช้แพ็กเกจใดๆนะครับ ก็จะอยู่บนเว็บ PyPI นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Python Package Index นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะรวบรวมคู่มือแล้วก็คำสั่งต่างๆ ที่สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับ เอาไว้ใน Jupyter Notebook ที่ผมเตรียมไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการลงของ Windows นะครับ ถ้าใครที่ใช้ Mac หรือ Linux เนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ วิธีการลงนะครับให้มาที่ดาวน์โหลดไฟล์แท็บนี้นะครับ และสังเกตดูนะครับจะมีลิงก์ของไฟล์หลายไฟล์เลยให้เราดาวน์โหลด ซึ่งไฟล์ที่เราจะดาวน์โหลดนะครับมีแค่ไฟล์เดียวเท่านั้น วิธีการเลือกคือเลือกอย่างนี้นะครับ ให้สังเกตว่ามันจะมีคำว่า CP และตามด้วยเลข 2 หลักใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยคือเวอร์ชั่นของ Python ครับ เราต้องไปดูก่อนว่าตอนนี้เราใช้ Python เวอร์ชันอะไร และเลือกเลขให้ตรงกัน อย่างเช่น 27 เนี่ยคือ Python เวอร์ชัน2.7 ครับ วิธีการเช็คเวอร์ชันของ Python นะครับ ให้ใช้คำสั่ง Python ครับ และตามด้วยขีดขีดนะครับ แล้วก็เวอร์ชันสังเกตดีๆนะครับ เรื่องของสัญลักษณ์พิเศษต่างๆ และรันโค้ดตัวนี้ครับ เราจะได้เวอร์ชันของ Python ที่เราใช้งานอยู่ครับ ของผมเนี่ยเวอร์ชัน3.77 เลขที่ผมจะสนใจก็คือ 3.7 คือ 37 นั่นเองครับ แต่สังเกตดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราไม่มีเวอร์ชัน3.7 อยู่ที่หน้าตรงนี้ครับ ถ้าหาเวอร์ชันที่ต้องการไม่เจอนะครับ ให้มาที่เว็บนี้ครับ แล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ PyAudio ครับ และลองหาดูอีกครั้งหนึ่งครับ ของผมเนี่ยจะใช้ CP 37 ใช่ไหมครับ แล้วก็ของผมเนี่ยเป็น 64 ผมก็กดตัวนี้ครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมต้องการลงมาครับ และไฟล์ที่เราได้ดาวน์โหลดมานะครับ จะเป็นไฟล์ประเภท wheel ครับ หรือว่ามีนามสกุล WHL นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการใช้นะครับ ให้ทุกคนย้ายไฟล์ดังกล่าวนะครับ มาที่โฟลเดอร์เดียวกันกับ Jupyter Notebook ตัวนี้ครับ อย่างเช่น ตอนนี้ผมอยู่ที่ตัว directory นี้นะครับ มากดอัปโหลดตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่ผมเพิ่งดาวน์โหลดไปครับ แล้วก็กด Open แล้วก็กดอัปโหลดตัวนี้นะครับ เท่านี้เราก็จะย้ายไฟล์มาเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครยังไม่ชินเรื่องของคอนเซปต์ในการย้ายไฟล์หรือว่าที่อยู่ของไฟล์นะครับ ให้กลับไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์มาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง pip install นะครับ และตามด้วยชื่อไฟล์ตัวเมื่อกี้ครับ ผมก็จะกลับไปดูนะครับว่าไฟล์มันชื่ออะไร ของผมเนี่ยมันคือไฟล์นี้นะครับ ผมก็จะก๊อปชื่อมาครับ แล้วผมก็จะมาวางหลังคำว่า install เนี่ยนะครับ แล้วก็รันตัวนี้ครับ เท่านี้ผมก็จะลงตัว PyAudio เรียบร้อยเลยครับ แล้วเมื่อติดตั้ง speech recognition และ PyAudio มาเรียบร้อยเนี่ยครับ เราจะนำ library ตัวนี้มาใช้งานบน Jupyter Notebook ครับ เราจะใช้คำสั่ง import นะครับ แล้วก็ speech นะครับ ลองกดแท็บดูนะครับ speech recognition เนี่ยจะเป็นชื่อนี้นะครับ มี underscore ด้วย แล้วตัวนี้เนี่ยผมจะตั้งชื่อแล้วกันเป็น sr นะครับ ให้เรียกง่ายๆ สั้นๆ ครับ แล้วผมก็จะ import PyAudio มานะครับ ลองกดแท็บดูนะครับ เรียบร้อย แล้วรันตัวนี้นะครับ เราจะได้ library ที่เราต้องการมาเรียบร้อยครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเสียงที่เราพูดใส่ไมค์นะครับมาแปลงเป็นตัวหนังสือกัน ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยคือเข้าไปที่ไมโครโฟนของเราก่อนครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าไมโครโฟนที่ติดกับคอมพิวเตอร์ของเราอยู่เนี่ยมีอันไหนบ้างครับ ซึ่งรายชื่อของไมโครโฟนเนี่ยเราจะใช้คำสั่งนี้เพื่อเรียกขึ้นมาครับ sr นะครับหรือว่า speech recognition ที่เรานำ import มานั่นเองครับ ตามด้วย dot นะครับ microphone ดูตัวใหญ่ตัวเล็กดีๆนะครับ ผมจะกดแท็บนะ แล้วก็ dot นะครับ แล้วก็เรียก list ขึ้นมานะครับ กดแท็บอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเอา list microphone names มาครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสังเกตนะครับ ถ้าผมรันโค้ดตัวนี้ สังเกตว่าเราจะได้ list ของรายชื่อของไมโครโฟนที่ติดกับคอมพิวเตอร์ของเราอยู่ณตอนนี้ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันก็จะดึงชื่อของลำโพงมาด้วย ซึ่งของผมเนี่ยผมจะใช้ไมโครโฟนที่ชื่อว่าไมโครโฟน แล้วก็3ขีดนับโวตัวนี้นะครับ ซึ่งพอเราเจอไมโครโฟนที่เราต้องการแล้วเนี่ยครับ ให้จำตำแหน่งลำดับของมันครับ ซึ่งลำดับของ Python เหมือนเดิมใน list เนี่ยเริ่มต้นที่ลำดับแรกคือ 0 ลำดับที่ 2 คือ 1 ดังนั้นผมจะจำเลข 1 เอาไว้ครับ แล้วผมจะใช้เลข 1 เนี่ยเพื่อเรียกไมโครโฟนตัวนี้ออกมาอีกทีหนึ่งครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งของไมโครโฟนที่เราต้องการนะครับ เราจะใช้คำสั่ง sr.microphone นะครับ ซึ่งในวงเล็บนะครับ เราจะรับตำแหน่งของไมโครโฟนที่เราต้องการครับ นั่นก็คือตัวที่ 2 index ที่ 1 นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า mic นะครับ ผมก็ตั้งขึ้นมา mic เท่ากับ แล้วก็ลองเรียกมาดูนะครับว่าไมค์หน้าตาเป็นยังไง สังเกตว่าเราจะได้ Object ประเภทไมโครโฟนที่เก็บข้อมูลไมโครโฟนที่เราจะใช้มาเรียบร้อยครับ เมื่อได้ไมโครโฟนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาเนี่ยคือ recognizer ครับ recognizer เนี่ยก็จะเป็น object ที่เราใช้แปลงเสียงออกมาเป็น text นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถูกสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Google ของ IBM หรือว่าของยี่ห้ออื่นนะครับ เราสามารถเรียกใช้จาก library ของ speech recognition ได้เลยครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปเลือกนี่ครับ เราจะต้องสร้าง recognizer ขึ้นมาก่อนครับ วิธีการสร้างนะครับ เราจะใช้คำสั่ง sr.recognizer นะครับ ใส่วงเล็บด้วยนะ แล้วตัวนี้ผมจะเก็บเอาไว้ในตัวแปร recog นะครับ แล้วก็ลองเรียก recog มาดูนะครับ รันตัวนี้ปุ๊บ สังเกตว่าเราก็จะได้ object recognizer ที่เก็บตัวแปลงเสียงเป็น text มาให้เราเรียบร้อยครับ เมื่อเราได้ไมค์และได้ตัวแปลงเสียงของเราแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไมค์เพื่อแปลงเสียงของเราให้ออกมาเป็น text กันครับ ซึ่งในการเปิดไมค์นะครับ เราจะต้องใช้คำสั่ง with ครับ เราจะเขียนอย่างนี้นะครับ คือเริ่มต้นด้วย with และตามด้วยไมโครโฟนของเราครับ with mic และตามด้วย as นะครับ และตามด้วยชื่อตัวแปรที่เราจะเรียกตัวไมค์ตัวนี้ครับ อย่างเช่น ผมจะตั้งชื่อตัวแปรว่า source และใส่ colon เข้าไป ตัว with as นะครับ มันเป็นการสั่งคำสั่งให้เราสามารถดึงข้อมูลจากไมค์นะครับ เอามาเก็บไว้ในตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งเอาไว้ก่อน อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยผมสร้างตัวแปร source ขึ้นมานั่นเองครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาข้อมูลจาก source เนี่ยครับไปใช้งานนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเปิดไมค์และเอาข้อมูลมาใส่ source ของเราเรียบร้อยนี่ครับ เราจะให้ recognizer ของเราเนี่ยไปฟังเสียงที่มันเพิ่งรับมากันครับ ซึ่งวิธีการเขียนนะครับ เราจะใช้คำสั่ง recog นะครับที่เราเก็บตัว recognizer ไว้ และใช้คำสั่ง dot listen และรับ source ที่เป็นที่มาของเสียงนั่นเอง แล้วตัวนี้เนี่ยมันก็จะสร้าง object ใหม่ขึ้นมานะครับ และข้อมูลตัวที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเราจะใส่ไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า audio ครับ แล้วถ้าเกิดเรารันโค้ดตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะไม่เสร็จในทันทีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็เกิดคำสั่งที่ฟังเสียงของเราขึ้นมาแล้วนั่นเองครับ พอมันผ่านมาสักแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ มันก็จะหยุดของมันเองครับ เมื่อเราสั่งให้ recognizer ฟังเสียงของเราเรียบร้อยนี่ครับ ถัดไปคือเราจะเอาเสียงที่มันฟังมาเนี่ยครับ มาแปลงเป็น text ผ่านโปรแกรมสำเร็จรูปที่มันเตรียมมาให้กันครับ ซึ่งเราใช้ Google Web Speech API ที่ Speech Recognition เนี่ยสร้างขึ้นมารอเราใช้แล้วครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะเขียนเนี่ยผมจะไปก๊อปโค้ดเดิมมาก่อน ซึ่งเป็นโค้ดส่วนที่เราเปิดไมค์และเอาเสียงจากไมค์เนี่ยส่งให้ Recognizer นั่นเองครับ เมื่อเราสั่งให้มันฟังได้เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาสั่งให้มันแปลงกันครับ วิธีการสั่งก็คือเราใช้คำสั่ง recog recog นะครับ ลองกดแท็บดูนะ สังเกตว่ามันจะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยใช่ปะมีของ Howdify นะครับ ของ SoundHound ของ IBM นะครับ ของ Google ของ Bing เราจะใช้ตัวนี้ครับ ของ Google ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็คือ Google Web Speech API นั่นเองครับ และตัวนี้นะครับจะรับ argument 2 อันหลักๆครับ อันแรกก็คือเสียงที่เราจะให้มันแปลงนั่นเองครับ ซึ่งในกรณีนี้เราเก็บเอาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า audio เรียบร้อยนะครับ และอันที่2เนี่ยครับ จะเป็น argument ที่เราจะใส่เข้าไปใน parameter ที่ชื่อว่า language ครับ ซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยคืออะไรเอ่ย มันก็คือการกำหนดนั่นเองว่าเราจะให้มันแปลงภาษาอะไรครับ วันนี้เราจะให้มันแปลงภาษาไทยกันนะครับ วิธีการกำหนดก็คือเราจะใช้ language นะครับ ลองกดแท็บดูนะครับ แล้วก็ใส่ th เข้าไปนะครับ เป็น string ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่กำหนดเนี่ยมันก็จะได้เป็นภาษาอังกฤษโดย default ครับ แล้วพอเราให้มันแปลงเสร็จนะครับ เราจะให้มันแสดงผลออกมาด้วยนะครับ โดยการใช้คำสั่ง print ตัวนี้ และเดี๋ยวเรามาดูผลของการแกะเสียงออกมาเป็น text กันครับ ผมจะรันโค้ดตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ UltimatePython ด้วยนะครับ เป็นไงครับ มันก็จะได้มาเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Ultimate Python ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลักการการทำงานของมันเนี่ย มันก็จะวัดระดับเสียงก่อนว่า เฮ้ย เสียงตอนนี้เป็นไง แล้วก็เสียงตอนพูดเป็นยังไงใช่ปะแล้วถ้าเกิดเรารันโค้ดแบบนี้นะ มันก็จะจับมาว่า เฮ้ย เราเริ่มพูดแล้ว แล้วมันก็จะแปลงแปลงแปลงใช่ปะพอเราหยุดพูดปุ๊บ มันก็จะหยุดการทำงานครับ แต่คราวนี้บางทีอ่ะ เราไม่ได้ต้องการให้มันหยุดในครั้งเดียวถูกปะเราอยากให้มันแปลงไปเรื่อยๆ พอมันแปลงเสร็จอันนึงปุ๊บ ให้มันรับต่อ พอรับไปใหม่เสร็จ แปลงใหม่ แปลงใหม่ไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีการที่เราจะทำอย่างนั้นได้นะครับ คือการเขียน while loop ขึ้นมาให้มันทำงานซ้ำๆครับ ซึ่งขั้นแรกนะครับ ผมจะไปก๊อปโค้ดที่เราทำการแปลงหนึ่งครั้งมาก่อนครับ และเราจะใส่ while loop เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันเกิดซ้ำโดย while loop เนี่ยเราจะสั่งหลังจากที่เราเปิดไมค์แล้วครับ นั่นก็คือบรรทัดที่ 2 นั่นเอง และใช้คำสั่ง while นะครับ ให้มันรับค่า true และใส่ colon ด้วยนะครับ while true เนี่ยก็แปลว่าให้ทำไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าเกิดหยุดเนี่ยเดี๋ยวเรามากดหยุดตัวนี้เอง แล้วเราก็อย่าลืมนะครับ พอใส่ while loop ปุ๊บ ตัวนี้นะครับต้องกดแท็บเข้าไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รันโค้ดตัวนี้ครับ ลองมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าหลังจากที่เรารันไปแล้วมันจะแปลงคำพูดของผมออกมาเป็น text ได้ถูกต้องหรือไม่ และอย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ส่งให้เพื่อนเรียน และเมื่อมันประมวลผลเสร็จนะครับ สังเกตว่ามันก็จะส่งคำพูดที่มันแกะออกมาได้นั่นเองครับ เสร็จแล้วสังเกตนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะรันไปเรื่อยๆ เห็นปะพอมันประมวลผลครั้งหนึงเสร็จ มันก็ประมวลผลต่อประมวลผลต่อใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นตัว speech recognition ของเรานั่นเองครับ แล้วพอหยุดเนี่ยผมก็จะกด stop ตัวนี้นะ คราวนี้ในบางครั้งนะครับ เวลาที่เรารันตัวนี้ไปเรื่อยๆ นานๆ อย่างเช่น ถ้าใครจะเอาตัวเนี้ยไปบันทึกเรื่องของการประชุม แล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นรายงานให้เราเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราจะใช้งานตัวนี้นานๆนะครับ มันก็อาจจะเกิด error ที่บางครั้งเรารู้สาเหตุหรือไม่รู้สาเหตุก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะไปใช้นานๆใช่ปะเราจะต้องมีการสร้างเงื่อนไขเพื่อ handle เรื่องของ error ด้วยครับ วิธีการทำนะครับก็คือการใช้ try except นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเริ่มจากโค้ดตัวเดิมที่เราใช้ได้แล้วนะครับ แล้วใส่ try except เข้าไปครับ ผมจะมาก๊อปโค้ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมจะใส่ try except เข้าไป ซึ่ง try except เนี่ยจะต้องใส่ครอบตัวที่สามารถเกิด error ไปได้ครับ อย่างเช่นตัวที่สามารถเกิด error ของเราเนี่ยคือคำสั่งนี้ครับ วิธีการใช้ try except ก็คือเราจะใช้คำสั่งนี้ครับ try นะครับ แล้วก็ใส่ colon ตัวนี้นะครับ แล้วก็แท็บตัวนี้เข้าไปข้างใน แล้วก็เราจะมาตั้ง except ครับ และ except เนี่ยผมจะไม่สร้างเงื่อนไขอะไรนะครับ พอเข้ามา except ใช่ป่ะ ผมจะใส่คำสั่ง continue เข้าไปครับ try except เนี่ยครับมันเป็นการสร้างเงื่อนไขเพื่อให้เราสั่งคำสั่งอะไรบางอย่าง และถ้าเกิด error เนี่ยให้ทำอีกอย่างหนึ่งครับ ซึ่งถ้าเขียนแบบนี้ก็คือถ้าสมมติว่าคำสั่งนี้เกิด error ปุ๊บ ให้มันมาที่ except และทำคำสั่ง continue continue ก็คือให้มันกลับไปที่ while loop ตัวข้างบนครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้พอเกิด error ปุ๊บ มันก็จะไม่แสดง error แต่ทำงานต่อเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะรันตัวนี้พร้อมกับปิดคลิปไปด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปวันนี้นะครับ เรื่องของ speech to text recognition ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการแปลงนะครับคำพูดของเราออกมาเป็น text ซึ่งตัวนี้มันประยุกต์ใช้ได้เยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าเราจะเอาคำพูดของเราไปเป็น input ให้กับอัลกอริทึมของเรานะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะประชุมใช่ไหมแล้วก็มีการบันทึกตัวเนี้ยเพื่อแปลงออกมาเป็นรายงานการประชุมตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ UltimatePython ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจิปป้าต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับ